สาวหาวิธีแก้ท้อด้วยการสร้างเครื่องเอาเงินลูบหน้า มารินะ ฟูจิวาระ ยูทูบเบอร์และนักประดิษฐ์วัย 29 ปี เจ้าของฉายานักประดิษฐ์สิ่งที่ไร้ประโยชน์ ได้คิดค้นเครื่องเอาเงินลูบหน้า เพื่อให้ผู้ใช้มีแรงผลักดันให้เป็นรูปธรรมในการทำงานและภารกิจของตนให้สำเร็จ โดยเครื่องเอาเงินลูบหน้าจะเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เพื่อให้ธนบัตรลูบไล้แก้มของผู้ใช้ที่อยู่หน้าเครื่อง เมื่อธนบัตรสุดล้ำค่าสัมผัสกับแก้มของผู้ใช้ จะเรียกแรงจูงใจที่หายไปกลับมา ให้ผู้ใช้มีสติและจดจ่อกับการทำงานและการเรียนอีกครั้ง โดยมารินะเปิดเผยว่าในวัยเยาว์เธอเป็นเด็กที่ไม่ค่อยพูดและไม่มั่นใจในตนเอง เธอค้นพบว่าบุคลิกที่ค่อนข้างมืดมนของเธอนั้น สามารถระเบิดแรงบันดาลใจและสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจได้ และในปี 2013 เธอได้สร้างช่อง YouTube ขึ้น ไว้คอยแบ่งปันสิ่งประดิษฐ์ที่ไร้ประโยชน์ของเธอมากมาย เครื่องกดปุ่มสนูซทันทีที่นาฬิกาปลุกดังขึ้น เครื่องบังผมหน้าม้า ที่ลมแรงแค่ไหนหน้าม้าก็ยังสวยเป๊ะ และเครื่องประดิษฐ์ของเธออีกมากมาย